บอกเจ็บคอ สวัสดีครับ คุณหนึ่งสระบุรีครับ ตอนนี้ครับ สองศูนย์ ครับ กับฉากนี้ครับ เอนส์นะครับผม ตอนนี้ฮะทางด้านของทีม Anubis Empire ครับผมมีรายชื่อดังต่อไปนี้ครับ เอ เอ็ม เอ็กซ์ ห้าสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งคันนะครับ เอ ไอ เอส นะครับ สามคันนะครับ ที สองสอง หนึ่งคัน แล้วก็ ที หนึ่ง สองคันครับ ในขณะที่ทางด้านทีมออ Immortal นะครับ มี เอ เอ็ม เอ็กซ์ ห้าสิบ หนึ่งร้อย สองคันครับ อี สาม สองคันครับ แล้วก็ เค วี ห้า หนึ่งคัน แล้วก็มีทางด้านของ ที หนึ่ง สองคันครับผม เกมนี้นะฮะ เป็นเกมตัดสินชี้ชะตาครับ ถ้าเกิดว่า Anubis Empire ได้เกมนี้ไป เขาจะชนะเกมนี้ในทันทีครับ แต่ถ้าเกิดว่า <coughs> Immortal ได้เกมนี้ไปนะครับ ก็จะเสมอกันครับ ง่วงไหม ไม่ง่วงนะครับ แต่เจ็บคอครับ ขออภัยนะ ก็ตอนนี้นะครับ Immortal ครับ มาดักทางด้านซ้ายในเอารถถังมา ด้านซ้ายถึง สี่ คัน และส่งรถถังหนักกันที่ฐาน หนึ่ง คันครับ แล้วก็ส่งรถถัง สอง คันครับ เป็นตัวสเกลวิ่งไปกาหัว ในขณะที่ด้านทีม Anubis ครับ ตอนนี้เรายังไม่เจอว่าอยู่ที่ไหนนะ เพราะว่ายังไม่โชว์ในแผนที่ครับ เดี๋ยวสักครู่ครับ เราคงจะได้เห็นกันว่าเป็นอย่างไรครับ
ครับ
แล้วตอนนี้ครับเจอแล้วนะฮะ ทางด้านของทีม Anubis Empire ครับ อยู่ด้านบนได้เห็นมาไวๆนะ เหมือนจะมาตั้งรับทางด้านกลับซ้ายนะฮะ นี่ครับ
ครับ
<coughs> มาตั้งรับกลับซ้ายครับ แล้วก็ตัวสเกลครับ ของด้านของ Immortal ครับ ก็โดนเก็บไปแล้วนะครับ วิ่งเข้ามาโดนเก็บไปทันทีครับ โอ้โห นี่ฮะ เกมนี้ครับ มันตื่นเต้นซะเหลือเกินครับนะฮะ สุดยอดจริงๆครับ ถ้าเกิด Anubis Empire ได้เกมนี้นะฮะ เขาจะชนะไปเลยทันทีนะครับ
อะไรเนียนครับ อะไรเนียนครับ คุณเนียนหรือเปล่า
มาดูกันต่อครับผมนะฮะ ก็นี่ครับนะ เกมยังพยายาม Immortal ครับ กำลังพยายามจะบุกขึ้นไปนะ
ครับผม
แต่ว่าตอนนี้ครับเขาเสียทางด้านตัวรถถังสเกลไปแล้วนะ ทำให้คุณสมบัติในการตรวจจับครับ เขาลดลงถึงประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวครับนะ แล้วคันนี้ครับ เค วี ห้า ตัวแทงของเพื่อนครับ นำหน้าขึ้นไปแล้ว แล้วมาคันเดียวครับนะ มาอยู่คันเดียวเลยนะฮะ ในขณะที่ด้าน อี สาม และ เอ เอ็ม เอ็กซ์ ทั้ง สี่ คันครับ อยู่ทางด้านซ้ายมือครับ กำลังจะบุก เดี๋ยวถ้าเกิดเจอครับ ผมว่ามีการบุกประสานงานกันอย่างแน่นอนครับ แล้ว Anubis Empire ยังอยู่นี่ครับ กล้องตัดมาครับ Anubis Empire ครับ มาตั้งรับกันอยู่ที่ฐานของตัวเองนะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก คันนะ
เจ็ด
เจ็ด คันครับ ทิ้งตัวสเกลไว้หนึ่งคันนะ เอาไว้ตรงตำแหน่งที่ เอ่อ เอฟ สาม นะครับผมนะฮะ
ครับ ผม
อืม
เหนื่อยออก
ครับ
ผู้เฒ่ายัง เรื่องช้าง
ครับ
ขอให้ เสื้อผ้าของ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ผม
ขอให้มีความสุขครับ
แล้วมันจะไม่แห้งโอ้โห
ก็ใส่ตัวเก่าสิครับ
คันเลยคุณ
ผมก็ใส่ตัวเก่าไปครับ ผมยังใส่ตัวเก่าได้เลยเนี่ย เสียงนุ่มจัง ขอบคุณครับนะฮะ ที่เราใช้น้ำยาหมักสูตรพันท้ายนรสิงห์ยอฟฟี่นะฮะ
อีกอย่างหนึ่งครับ
ครับ
ผมเอาที่อยู่ เอ เอ็ม ที่นี่ครับ
ครับ
อ่าไม่ไม่อยู่แห้ง
ครับ นะฮะ บรรยากาศเหมือนคนอวดผีนะ คุณดีเด็ดนะฮะ
ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ
คนอวดหมี
เอาผีดีกว่า
อะไรผมไม่เคยดูครับ ครับ แล้วตอนนี้นะครับทางด้านของทีม Empire ครับ ก็ตั้งรับอยู่ที่ฐานของตัวเอง
คุณหนึ่งสามด้วยเสียงร้องมาก
เสียงหล่อมากแต่หน้าตาเหี้ยมาก <laughs> นะครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับที่บอกว่าเสียงหล่อนะฮะ
คนบ้านเดียวกันครับ
คนบ้านเดียวกัน
โอ้ยอย่าเดี๋ยวหลุดครับอย่าหลุด
มองตากันก็เข้าใจอยู่เออเออนะครับ
แล้วมีการเจอกันนะข้างล่าง
แล้วมาจากมองใดเฮาก็ไปด้วยกันนะฮะ
ครับผมซิเนโอจะมาแล้วนะ
Immortal ครับผม
ซิเนโอจะมา
ทำไมไม่กินหนัง
เพราะว่าได้น้ำแล้วคอคอไม่แห้งแล้วซิเนโอจะมา
<coughs> ทำไมไม่กินหนังครับ
ทำไมไม่กินหนัง
<coughs> ทำไมไม่กินหนัง
ครับผมเรามาบรรยายเกมต่อครับ
ครับ
จบแล้วครับ
ตอนนี้นะครับ ทั้งคู่ครับเสียหน้าของทีหนึ่งไปนะฮะ
ครับผม
ทั้งคู่เลย
ถ้าเป็นเกมสุดท้ายเนี่ยจะอารมณ์เสีย
ครับ
เพราะว่าจะกลับบ้านแล้ว
ใช่
หนังไม่อร่อย
หน้าไม่อร่อย นะครับ หนังไม่อร่อย
ข้าวมันไก่ไหมหนัง
หนังเขาไม่ได้ เขาไม่ได้เอาไว้กินครับเอาไว้ดู
ครับ หนังอะไรฮะ
หนัง
สดครับ
นะฮะ
เนื้อสดเนื้อเปื่อยครับ
ครับ
เนื้อไฟใหม่เนื้อไฟสด
แล้วตอนนี้ครับ ทางด้านของ Immortal กำลังจะพยายามบุกครับนะ ดูความตั้งใจของเขาครับนะ ส่ง เค วี มาแทงให้เพื่อนครับ เหมือนตั้งใจแน่วแน่ว่าต้องการเกมนี้ครับ เพราะว่าตอนนี้นี่ครับนำโดนนำอยู่ สองต่อศูนย์ ครับ แล้วก็ Empire นี่ฮะเขาก็ตั้งรับอยู่ครับ เพราะว่าเขานำอยู่ไง พอที่นำอยู่ครับนะฮะมันไม่ต้องรีบครับนะ
ไม่ต้องรีบ คืน
ตั้งรับดีกว่าครับ ถึงจะแพ้ไปก็มี สามารถจะแก้ตัวได้อีกหนึ่งเกม อีกสองเกมนะฮะ ไม่ต้องห่วงครับนะ
แล้วเหมือนจะแพ้เกมเดินเกมมาแล้วฮะเอาตกตก
ครับ นะฮะ มาอ้อมมาทางกาบซ้ายนะฮะ เข็นรถถังมากันเป็นพวงเลยครับ
ครับ
นะฮะ
ก็
เดี๋ยวคงจะเจอกันครับ เพราะว่าข้างในของ Immortal ครับ
อยู่แถวนี้
ก็มาดักเราอยู่ตรงประมาณนี้นะครับ แล้วตอนนี้ช่องแชทเรามาจากไหนไม่รู้ สี่สิบสอง คน นะฮะ แสดงตัวด้วยก็ได้นะครับ
ครับ
นะ นะหลังจากโดนลุมลุมโซมเมื่อกี้ไปน้องจุ๊บๆมาแล้วก็หายไปเลยนะ
คุณใช้คำพูดรุนแรงมากลุงโซ
เนี่ยลุมโซม
ลุงสองลุงสอง
เออนะลุม
ลุงสอง
ลุมจีบนี่แก็บนะ
ชื่อเทพชื่อเทพ
คุณดีพังพรนั่นแหละฮะนะ
โอ้ย
เนี่ยเพราะคุณเลยนะ
ดาวบอยปอนดาวบอยปอน
ดาวพรนะ
ดาว
กับดาวพรนครสวรรค์นะ
ครับ ลาพักผ่อน
ก็ตอนนี้นะครับทั้งคู่เนี่ยก็ยังพยายามจะบุกกันอยู่นะ
ครับผม
และตรงกลางครับ ด้านล่างฮะ
แล้วมีการปะทะกันตรงกลางครับผม เป็นรถถังสองคันอยู่ตรงนี้นะ
ครับ อืม
ใครนะคันไหนไม่รู้
ใช่ฮะ และ Immortal ครับส่งรถถังมา
แล้วเจอแล้วโผล่หน้ามาโดนยิงไปสองนัดครับผม
cap เลยครับ
แล้วก็ถอยหลังกลับไป แต่ว่าพวกใหม่นะเป็นสามคันนะ ตอนนี้สามคันไล่สองคันอยู่ฮะ แล้วพยายามจะถอยกลับมานะเป็น
นี่ครับ
Anubis Empire ที่โดนไล่อยู่ฮะ
เอาสามมาชนสองครับแล้วก็อีกสามระเบิดไปแล้วหนึ่งคันครับ
ครับผมแล้วก็ ไปแล้วหนึ่งคันนะ แล้วโดนล้อมแล้วฮะ โดนล้อมไปแล้ว แล้วยังไงต่อ สู้ตายฮะ
แล้วตอนนี้ Anubis Empire เสียไปแล้วสี่คันครับ
แน่นอนนะฮะ ครับผม
นะฮะ Anubis Empire เสียไปแล้วสี่คันครับ
อ่า
นะฮะ ถ้าเขาแพ้เกมนี้เนี่ย
เกมสี่
มันจะทำให้มีเกมที่สี่ครับ ซึ่งเราไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นเลยนะครับ แล้วอยากให้พวกคุณๆนะเพื่อนๆนะ
<laughs> ได้กลับไปพักผ่อน
ได้โกกันอย่างรวดเร็วนะครับ แล้วตอนนี้ได้โผล่มาอีกหนึ่งคัน แล้วก็ Anubis Empire สองต่อหนึ่งครับ
ครับผม
สองต่อหนึ่งครับ โอ้ แล้วโดนยิงหน้าสั่นไปเลยทีเดียวฮะ แล้วนี่ครับ
อ่า แล้วโดนแคปฐานเลยฮะ
อือหือนะ
ขึ้นมาถึง สี่สิบสี่ ตอนไหนแล้วก็ไม่รู้นะฮะ
เรียกได้ว่าลำบากแล้วสำหรับแฟนๆหมานรก
แล้ว
Anubis นะฮะ แล้วก็เก็บไปได้เหมือนกันครับ เหมือนจะมีกำลังใจขึ้นมา สองต่อสาม ครับนะฮะ
จะใช้แผนเดิมหรือเปล่านะที่ไปยิง
สองต่อสาม ครับ
ไปยิงตัวแคปก่อนนะ แล้วก็คอเกมเหนือกว่า
ใช่ฮะ
แล้วก็ชนะไปเลยฮะ แต่ว่าเกมนี้เขาเหลือเยอะกว่านะ
ครับ
ทำให้มันค่อนข้างจะวุ่นวายนิดนึงฮะ แล้วตอนนี้แต้มแคป
มาดูกันครับ
พุ่งขึ้นไปถึง เอ่อ อะไรวะ เจ็ดสิบ แล้วครับผม
ครับ
แล้วก็ยังโดน อ่า ยังโดน โดน โดนล่อยิงอยู่นะ มีการปะทะตรงนี้ครับ
แล้วตอนนี้มา สามต่อสอง แล้วครับผมนะ Anubis Empire ครับ
ครับผม ยังเหลือแค่คันเดียวครับผมเป็นไอ
โอ้โหแย่แล้วครับ
เอสสาม คันเดียวครับ แล้วอีกนัดเดียวเท่านั้น
เรียกได้ว่างานยาบหยาบแล้วครับ
นัดเดียว ครับผม แล้วโดนอ้อมมาอีกแล้วหลังอีกแล้วครับ หนึ่งนัดครับครับ
โอเคครับน่าจะเรียบร้อยเลยครับ ไปทางหน้า Anubis Empire ที่แพ้กับ
เฮ้ย
Immortal ไปนะครับ
ดูพี่พิมพ์เขาทำหน้าแล้วเขารู้แล้ว
นะฮะ อืม เกมเมื่อกี้เป็นเกมการปะทะกันที่ดุเดือดมากมายครับ
นุ่มมาก
ใช่ครับ เป็นการบุกปะทะกันประจันหน้ากันแบบ โอ้โห นะครับ แบบฆ่ากันแบบสาดกระสุนกันแบบไม่ยั้งเลยครับ
ขึ้นไปเมื่อกี้ผมนะ
เป็นเกมที่สนุกมาก
ขึ้นไปเอาแก้วมา ตกใจเนี่ย
ครับ
มีบอลหนีกินก๋วยเตี๋ยว
ฮะ
น่ากินเนี่ย เส้นน่ากิน
ทำไมมันไปกินก๋วยเตี๋ยวครับ
เอาให้มันกินอะไร
ไม่งั้นได้กินข้าวมันไก่ครับ
ทำแต่ปิดเนี่ย
นะฮะ
ทำไมจะถามว่าทำไมไม่กินหนังใช่ไหม
ก็ตามนั้นครับ เปล่าครับ ขาหมูมีครับ
จริงเหรอ
อ่า พิกซี่เนี่ย พิกซี่ทำอะไรจ๊ะ พิกซี่ส่งหลิวตาข้างเดียวมาเพื่ออะไรเนี่ย
ทำไม ครับผมเรียกว่าทำไมฮะ
นะครับ
เนี่ยมาแค่นี้นะแล้วก็
อ่อย เรียกอ่อยนะ นะฮะ จีบได้อ่อยไม่เป็น
คือ คืออย่างที่บอกอะว่า
ครับ
บางคำอะแค่มองตาก็เข้าใจ
ครับ
แต่บางคำอะพิมพ์มาเถอะ
ครับผม
<laughs> เราไม่เข้าใจ
ใช่ฮะ
ส่วนคุณเลยนะ รู้ รู้อะไรโรแลนด์ชื่ออะไรนะ
ไปแล้วครับ
ไปแล้วใช่ไหมฮะ
นะ ขอให้เธอไปดีนะครับ
ครับผม
กำลังหลังมาอยู่กับคุณดาบังพรอยู่นะผมว่านะ
เดี๋ยวดาวบ้านก่อน
เนี่ย ดาบันปอนนี่ครับ ส่งข้อความไปจีบอยู่นะฮะ นะหลังไมค์กันอยู่แน่เลยนะครับ
ยังมาต่อเนื่องครับ ข้อความเนี่ยตัวหนังสือเนี่ย
นะฮะ
ตัว ตัวอักษรภาพ
เอ่อ คอปปี้มาครับ แล้วก็เป็นรูปเล่นนิดนึง ขอบพระคุณมากครับ ที่ทำให้รู้ว่ายังมีชีวิตอยู่นะฮะ ยังไม่หนีไปไหนนะครับ